กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย ข้ามีข่าวมาประกาศณบัดนี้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  มิสเตอร์องค์ชายหวังปี้เจ้าทรงมีพระประสงค์จะอภิเษกสมรสแต่ยังหานางในฝันไม่ได้ เลยมีพระราชโองการให้ลูกสาวชาวเมืองทุกท่านไปเข้าร่วมออดิชั่น โดยใช้เครื่องมือดนตรีที่ตนเองถนัดมาบรรเลงเพลงให้มิสเตอร์องค์ชายฟังคนละหนึ่งบทเพลง มิสเตอร์องค์ชายจะทรงเป็นกรรมการตัดสินเลือกผู้ที่เล่นได้ถูกใจที่สุดมาเป็นมิสซิสองค์หญิงของพระองค์
โดยงานวิชั่นจัด หกโมงเย็นวันพรุ่งนี้ณพระราชวังหอยหลำ ขอเชิญจิตศรัทธาเข้าร่วมงานบุญกุศลครั้งนี้ด้วยนะครับ
โอ้ไมเคิลงานรื่นเริงเว้ย ไมเคิลเขาว่า เรากลับไปเตรียมงานที่พระราชวังกันเถอะ
หนูว่านะคะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ หนูอ่ะจะได้ไปเตรียมชุดสวยๆสำหรับงานพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ดีนะคะคุณแม่ น้องแจ่มอ่ะจะไปเตรียมเพลงมาให้บรรเลงให้มิสเตอร์องค์ชายฟังในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
ดีมากค่ะลูกขาชวนแม่ไปพารากอนได้รองเท้ามาคู่หนึ่ง
สวยจังเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ได้มงกุฎมาด้วยเหรอคะ
อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ค่ะ
ไปกันเถอะค่ะคุณแม่
รองเท้ารองเท้ามานะคะลูกขา สวยค่ะลูกไปเรากลับบ้านไปเตรียมเพลงให้มิสเตอร์องค์ชายฟังดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็น่าดีนะคะคุณแม่ ถึงสักทีเหนื่อยจังเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
นี่เพยเพย ไปเอาน้ำมาให้ฉันกับลูกกินหน่อยสิ
ไพเพย
เอามงกุฎสิคะลูก
ไม่ได้ยินที่แม่ฉันพูดหรือไงเนี่ย บอกให้ไปเอาน้ำมาให้หน่อย ว่าแต่สีอะไรอยู่ได้
โอ๊ย
ว่าหูน่ารำคาญจังเลยอ่ะ
ใช้บ้านนี้จัดการสิคะลูกจวบ
เฮ้ยเฮ้ย เอามานี่เลย ต่อไปนี้นะฉันจะสั่งแกห้ามสีไวโอลินเพราะเสียงไวโอลินของแกเนี่ยนะมันรบกวนส่วนประสาทฉันมากไปเข้าใจ
ใช่ใช่ดีเลยตีไปก็ต้องฉันไม่ได้หรอกอย่างรีบไปเอาน้ำมาเถอะหิวจะแย่เลยไป
คุณแม่คะหนูว่านะคะคุณแม่เอาซองตัวนี้นะคะไปฝังในหลุมศพพ่อมันดีไหมคะ
ดีเลยค่ะลูกซองมันได้บางไปเลย
สวย
สวยสวยค่ะลูกยี่สิบบาท
สองหมื่นไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อสองหมื่นค่ะ สองหมื่นก็สองหมื่นเนาะ
น้ำมาแล้วค่ะมาดามจิ๋ม
ให้ขอแก้วใหญ่นะคะคุณแม่ใหญ่สุด
แม่ไม่หยิบให้หนู
มาดามจิ๋มคะ เพื่อนๆจะได้ เพื่อนๆจะได้ไวโอลินของเพื่อนๆคืนหรือเปล่าคะ
ไม่ได้หรอกอยากถึงฉันให้แกไปตอนนี้ แกก็ไม่ไวโอลินของแก เนี่ยไปสีให้องค์ชายฟังพรุ่งนี้สิ เรื่องอะไรฉันจะให้แกเด็กกับลูกฉันล่ะ
แต่ไวโอลินตัวนั้นสำคัญกับเพื่อนๆมากนะคะมาดามจิ๋ม แม่ของเพื่อนๆให้ไว้ก่อนแม่เพื่อนๆจะเสีย
อ้อนวอนเหรอ ยังไงก็ไม่ได้หรอกยา ลูกค่ะอย่างนี้เรียกอ้อนวอนนะคะลูก
คุณเอาไหมคะ
ฉันซื้อมาฝาก
คุณแม่คะงั้นแจมอ่ะขอตัวไปเตรียมเพลงก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะพี่จวบแล้วก็คุณแม่คะก็อย่าลืมรีบไปนอนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่สวยเอา
ค่ะใช่คุณแม่ต้องรีบไปนอนต้องรีบไปพักผ่อนด้วย
ใจนะคะคุณลูกขา
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หลบไป